แม่อีกรอบนี่แม่ทาดีเก็บใส่หัว เฮ้ย
เพื่อนโอ้โห
เอาใส่หัว
เอาใส่หัวกระเป๋าใส่เอาใส่
ใส่หัวใกล้แล้วใกล้แล้วใส่หัว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ โอ้ยลมพัดมาอีกนะแม่ สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้าง เอานั่งลง
Channel
เอาเพียบ เอาเพียบวัน ร่มเดินผมดีครับเม็ดเจี๊ยบเอานั่งลงนั่งลง เอาเพียบ เอาเพียบผมดี เอาเพียบั
แม่คร บ
เอาเพียบไปเลยลงเอาเพียบเอาเพียบ นั่งลงนั่งลงนั่งลง
โอ้มึงแม่ลูกเขาจะจุบกันนึงโอ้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 ดูดูดู <laughs> ทำอะไรวิ่งทำอะไรโอ้โห
เอา กินในเดียวพวดไปเที่ยงกันเอา
เอา
เนี่ยครับ
เอาเหมือนรักกันมากเลยก็รักกับผมรักแม่ผมเนาะไอ้น้องมิ่ง ก็ผมรักแม่ผมที่สุดเลยครับ
ผมมีเก็บหัวคุณเอาเก็บ เก็บใส่หัว
เก็บหมวกใส่พ่อให้พ่อเป่า
ใส่ หัวใส่หัวตามมาตามมาตามก่อน
ใส่
หมอใส่หัวใส่หัวพี่ไหมใส่พี่ใส่พี่ใส่พี่ไหม เอาถอยก่อนเก็บเก็บถอยก่อนเก็บ เก็บมาใส่หัวใส่หัวมาพี่พี่พี่
เออ
จาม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  เอาให้รางวัลก่อน เก็บไหมเก็บไหมเก็บไหม เอาเก็บเก็บเอาใส่หัวใส่หัวโมเมนโมเมนตามลงตามลงตามก่อนตามลงโอ้ยหินเลย
ตะเลิดหัวติมิ่ง
ตะเลือดตะเลือดเอาเก็บไหมเก็บมาเก็บมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาพี่เดี๋ยวไปถือพี่ไล่นี่ ถือดิ มาใส่หัวใส่หัวใส่หัว สุดยอด เก่งมากรับรางวัลไปเอาเก็บไหม เอามาใส่หัว ใส่หัวมาแมนมาแมนตามมาตามมาตามพี่พี่ มาพี่
เอาไปแม่ผมดีกว่า <laughs> แม่ใจว่าแม่
เอ้ยหมวกไว้ เก็บมา
<laughs> มีความพยายามนะ
ถือ ถือไว้ ถือไว้
ไม่ใช่มิ่งนะพ่อเปาค่ะ
เก็บเก็บเก็บมา
มีความพยายามจะสอนมิ่งนะคะ
ใส่หัวใส่หัว ใส่หัวก่อน ใส่หัวพี่เมย์ ไม่ว่า เดี๋ยวหมุนมาหมุนมา จำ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  เดี๋ยวลองคุณแม่คุณแม่เห็นเป็นบ่ ลองคุณแม่มั้ย เอาเก็บเก็บนี่
เก็บ เก็บ
เดี๋ยวเก็บอีกแล้วนี่ เก็บ เก็บเอาใส่หัวใส่หัว อีกจำอีกโอ้ จำนี้เก็บเอามาใส่หัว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 นี่ไง
<laughs>
เก็บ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  มิ่งเห็นแม่พาเห็นมั้ย
คุณแม่ก็เก่งเหมือนกัน
โอ้เอาไว้คุณแม่เห็นไหมบ้าง
เอาคุณแม่ใส่ให้ไหมนะคุณแม่
มิ่งเบิ้งคุณแม่เห็นอะไรบ้างสิ
<laughs>
เอาทำพี่ เอาเก็บ เก็บเอามาใส่หัวใส่หัว ใส่ใส่
เออ
เห็นบ่มิ่งนี่คุณแม่ก็เห็นจังซี่
<laughs>
เอา เอาเห็นไหมเจ้าเห็นไปเนาะเก็บเอาใส่หัวใส่หัวใส่หัว ใส่หัวไว้ ใส่หัว ปล่อยมา ปล่อยปล่อย โอ้ยก็ใส่หัวเนี่ยเดี๋ยวดูคุณแม่อีกรอบนี่คุณแม่สาธิตเก็บใส่หัว ใส่
เพื่อนโอ้โห
เอ อนี่ไงเห็นหน่อย
เก่งมากเลยคุณแม่หางดี
นี่ต้องเบิ้ง ต้องดูคุณแม่จำไว้
<laughs>
เก็บไหม เอา เก่งขึ้นแม่มันเอาใส่หัว
เอาใส่หัวกระเป๋าใส่เอาใส่
ใส่หัวใกล้แล้วใกล้แล้วใส่หัวใส่หัว อุ้ย
แม่กับลูกเก่งเหมือนกันเล
จำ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 
ย
เอา เอานี่ของอะไรไหม
เอาไม่เอากินบ่
เอา นี่ ว้าแซ่บผู้สุดยอดเก่งมากทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ ฝึกง่ายครับ นี่ ดูใส่หมวกเข้าหมวก ใส่หมวกบับมันสิ เดี๋ยวเราให้มิ่งทำเรื่อยๆครับเดี๋ยวเก่งพวก
เหมือน
เอา มาพี่มาพี่มาพี่
คุณยายโอ้โหคุณยายปอกให้ลูกชายนะคะ แซ
โอ้ยเก่็บขาปวด
บ <laughs> แซ่บครับ แซ่บครับแซ่บพูน่ะดูดูดู เอาข้อยืนออกไปบางอย่างย่านแต่คุณยายบ่ให้เนาะมิงเนาะ
ต้องปิดมิ่งไว้นี่หนีเนาะ ปิดไว้นี่หนีเลยเวลากินนมกินยังไงวะ
<laughs>
ดีข้อไปกินเลยบ่วะเนี่ย
ทำบาปลูกสร้าง
นี่เนาะ มาทีเดียวไปเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ลองปิดไว้ตัวนึง เฮ็ดเหี้ยบ่ มาพี่มาพี่
เสียงโทรศัพท์ว่ะ
โทรศัพท์ไป ว่า ดูมิ่งดูมิ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหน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  เอาเอา เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับปอปอครับ เมื่อกี้เป็นไงครับผมกับเมียใส่หมวกให้ปอเปาเท่ปะครับ เก่งมากครับเก่งมากทั้งคุณแม่ทั้งลูกเลยครับสุดยอด คุณแม่นี่สุดยอดครับเก่งมาก แม่ครับผมกินนมนะครับ เดี๋ยวผมกินนมนะครับแม่ มาดูลองดูวิธีว่าถ้าเราตอนกลางวันเราปล่อยให้มิ่งอยู่ในคอก มิ่งจะกินนมยังไงกับคุณแม่ให้คุณแม่อยู่ข้างนอกอย่างนี้นะมือสะกิดแม่แล้วสะกิดแม่แล้วแม่ครับแม่ครับ นมนะครับแม่นมเนี่ยนมเนี่ยหิวเลยดินี่หิวเลยดิ หิวดินมอีกเนี่ยผมไม่ไกลแม่ มึงจับหาง จับนมครับดูจับนมจับนมหิวแล้วแม่ผมหิวแล้ว หิวนมแห้งแม่ เฮ้ย มาทันใจวัยรุ่นเลย คุณแม่นี่ คุณแม่มึง เปล่าให้ฉันใส่หมวกให้อีกบ่ แลกกล้วยก็เอาเพิ่นว่าเฮ้ยมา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  เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ลูกชายฉันเบิ่งนี่ปวดเพิ่นว่า เอ้ฉันแลกกล้วยก็ได้ ปวดบักหำถ้าเบิ่งเมียเด้อเพิ่นว่า บอกลูกชายว่าถ้าเบิ่งเมียเพิ่นนะโอ้ย ลูกชายเพิ่นเฮ็ดเป็นบ่เนาะตามตามตาม ตามตูดตามตูด ปล่อยวิ่งนะครับปล่อยวิ่งในบ้านครับ เอา เป็นยังไงต่อครับรัฐ ยางสิไปแล้วสิไปแล้ว ตามยายไปแล้วตามยายไปแล้ว เอา มามากล้วยเร็วล่ะเร็ว เอากล้วยมากล้วย เดินตรวจบ้านก่อนครับ เอานั่งลง นั่งลงเลยให้กินกล้วย เออเหรอ ฟินมากครับถ้ากินกล้วย
มาต่อเอาจะไปไหนแล้วนั่นลูกช้างน่ะ ช้างน้อยจะไปไหนอีกนั่น โอ้ย เดินดีจริงๆเดินเลาะดีจริงๆนี่ <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ โอ้ยลมพัดมาอีกนะแม่ ลมพัดมาอีกเด้อ
ดู ไป ไป โอ้
ที่มันอะไรคุ้มข่อยอีก
<laughs> ไปไปไปถอยถอยถอย
เมื่อยได้แล้วอะไรคุ้มข่อยข่อยเมื่อยแห้งเลย
ออกกำลังกาย
หาเมื่อยพี่ก็ไปหาได้แต่ข่อย
ไปไปพุ่น หาเมียหาเมียหาเมีย
ถือว่าแม่เปลือก
มามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอายังจะวนกลับไปอีกเบิ่งมัน มามา เดิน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 ออกล่าออกล่า มา
ผมโตแล้วเด็กครับ เหมื
มาวิ่ง
อนคิดว่าตัวเองอะโตโอ้โหอยากเที่ยว
ช่วยหน่อย
อยากเที่ยวครับอยากเที่ยวอยากเล่นกับพี่ๆครับ
ไปหาเมียก่อน นมเมียเฮา ฮะ มาไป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 
ยังไม่เลิกกินนมแม่อยากเที่ยวแล้วอยากหนีเที่ยวแล้วมิ่ง
นี่คุณแม่ดิพาฝึกนี่ไงพี่ เร็ว นี่เบิ่งคุณแม่เป็นตัวอย่างนี่เอาถือ เฮ้ย เฮ้ยหัวเฮ้ยดีเนาะเฮ้ย
โอ้ยตกตก
เอาถือดิเก็บกันเอาใส่ สวมพี่แม่หัวคนดี อีกสูงอีกได้เบียงอีก
<laughs>
สูงเอาเก็บสูงใส่พี่
เอาใส่เองก็เป็นดี
สูง สูง สูงอีก
เอา
เอา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ลากันแล้วครับสวัสดีครับเอาเสียงน้ำเสียงสวยๆเอาเบิด <laughs>